สวัสดีสวัสดีทุกคนนะ้องื้อนี้พบก,กับน้องอูอพบก,กับแซนน้องอูลองซานมืน้อนี้น้องอูสิมาเฮ็ดเมนูอ้อมหอยเนาะนี่อ้อมหอยออหอยจูบนี่เนาะอ้อมหอยจูบนี่เนาะซื้อนําอ่าไทยบ้าน10อ่า5,000กีบเนาะหรือนะว,ว่า ชิปปากวาบนะเนาะอันนี้ตอกตอกล่นมันแล้วละเนาะมื้อนี้สิมาเฮ็ดอ้อมหอยเนาะอ้อมหอยใส่ใบผักอีเลิศเนาะหรือว่าใบผักนางเลิศเดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดนำกันเลยเนาะมื้อนี้กะตอนเช้าตอนนี้จักโมงละเดี๋ยวน้องอูเขาเบิ่งโมงเนาะโอ้ตอนนี้กะบ่เช้าหลอะเนาะเกือบจะแป้นมุงละเดี๋ยวน้องอูชิมาเฮ็ดเมนูอ้อมหอยก่อนเนาะเดี๋ยวเราเบิ่งนำกันเลยนะว่าเฮ็ดแนวใไแต่ว่าอ้อมมีซี่อ้อมใส่ปลาแดกเนาะเฮ็ดแบบบ้านๆเนาะมีข้าวเช้ากันเบิ่งวิธีกันเลยนี่เนาะ อันนี้ก็เป็นใบพักอีเลิศเนาะซีต่ำเซนต์ํำกันอันนี้ใส่ข้าวเบื่อเด้อข้าวเบื่อแล้วก็ใส่หัวสีไข่เนาะใส่หัวสีไข่เข้าไปจะหมักเพชรนี้บอต้องใส่หลายเด้อเพราะว่าเฮ็ดอ้อมหอยนี้มันบ่ค่อยมักมักเพ็รปันเด้อเผ็ดเพ็ดหลายจูบป,ปากเวร์อนนี้อู๋ที่ใส่ประมาณ หนึ่งสใส่สามใส่สี่ใส่ห้าเม็ดเนาะค่ะใส่กระเทียมนำเนาะอ้เนี่ยกรทียมสองาะสิบตานี่ต,ำ,ตำให้มันเล็ก ต่ำไปเรื่อยๆนะต่ำจนมันแหลกใส่น้ำมันลงไปหน่อยนึงเอาทุกคนเดี๋ยวท้าน้ำมันหอนแล้วเขาก็สซิไซอ่ะ ทาน้ำมันห้อแล้วก็ซีไซอันนั้นลงไปเนาะใส่นำกระเทียมลงไป โอ้กะ oh, okay. มีหอแล้วเนาะใสหอยลงไปเด้อว้า oh. ใสน้ำปลาแดงลงไปเนาะ กะใส่อันนี้ลงไปเนาะใส่เครื่องที่เราต่ำแล้วน้ำลงไปใส่ไีนวัวถอวอม รอท้าให้มันซุกเด้อบะน,นี่เออแค่เด็กกิน ต้มหอยค่ะต้มหอยค่ะไล่ไล่ไปลูนึงก่อนขนาดนางทำอันมองลูกไปเก็บทะเลแม่ท่าในตู้ครับอ้าวตู้คือในตู้ใหญ่แหละในตู้ลงงมมาอยู่พื้นพุณอ๋อแม่น่ะเออลูกเขาไปเอาอันมันจับไหมฮะอ้าวดูดูฮันลงงม มันก็ไม่ได้เลิกแล้วเนาะเอามืองมไปคนใดตึงมาเป็นซี่ฮัลโหลโอ้แม่ล่ะโอ้โหว่เคยจะเชืเ่อไปลูกแรเปย์แอนแซ่บอกแม่แซ่บเนาะเออแม่ท่าน,นดีแม่อันเด้ออะส้มเลยอ่ะ,อะส้มอยู่ในตู้เย็นก็อยู่ล่างตู้เย็นนะเดี๋ดวนี้อเอาส้มกันเด้อทุกคนมาเด้อกินขา้าววันนี้ขอ้อตโตนั่งบรสุภาพเด้อเจ็บข้านั้งว่าแพ้มาเจ็บข้า วา่าเองอ,อู้แอาแบโอ้ยยยบยยยยย้ยยยยยนียต้ยยยยยย้ยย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 นยยยยอยยอนยยยสยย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 ยอมยนย่ยยอยยยยมยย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  นี่ชิมาว่าเรื่องสมัยแม่จันเจอะพอจอยแรกๆแล้วก้อนที่มาได้กันเนาะพอทีเลรังอันพ่อแม่ก็เคยเล่นยูเทนซี้เลยจักเมือนซื้อไม่เกตนะเออแต่ก่อนพอคาไม่ทุกคนพอคาไม่เกตหน้าเนาะอืม่ใช่โนแลรวซื้อไม่แม่ก็เล่นยูแต่ละคาไม่ได้เอออยูต่อมาแล้วพี่หน่ง ทอดจดีนะทอดกุ้งทอดทอดผานะแต่ก้อนแม่อันแต่ก้อนแมดอันพอจอยหันเคสไล่ย่างเนาะข้ามหม้กับข้ายแล้วกันแลนเหือกับแลนอีกไดเป็นแลนเหือแดแต่ก้อนอยู่อันผ้าเหืออนจะแลนเหือโดยซาไาหน่ยเนาะแล้วกันเล่นมันง่ายแล้ววันนี้นะเอานั่งมาซาดเอาอันเดิอนั่งไปกินข้าวเอิญนั่งเลย จากมันเป็นคืนทรทั์แล้วเขาเอาแท่นไส้กับน้ำนอู่บึงูัวคุณเพิ่งวิดีโอเ,เอานั่งมาถ่าย่ะอีนนี้ก็เปยเบื้องว่ะแมล่ะอ้วนนองไปออคุณยายฮลา,ล,าลอยนึงเนาะลอยกีบมีเบอร์ลอยกัเดนคุณยายเดลอยนึ่งทาคุนอยละสามสามคนร้อยเอออลอยกีบะจะลอย,อย,อยกีบแมละว่าอ่นค่อยกะเป็นี่้น้นอยอันสางคนร้อยก็ได้พอปะ เป็นผู้ร้อย,ยอไ,ได้ขันเจ้าเอาค่อยก็ได้แล้วพ่อหนุาา่มว่างขนาดผู้ร้อยได้ขันเอาพอช่วยก็ได้แล้วว่าจันทร์เออซื้อปีเข้าไปไห้ฮะทำทำไปจ่า้เงินร้อยนึงแล้วเพิ่งซื้มีอันเอียร์ให้เราหัดไปยืนเท้าเออ,นะเอ,อมากะระพือต่อพ่อป่ะนี่กระพือซักคนเดียวเออ,อมาซ่ามันก็ซ่าซักแม่ก็อ้วนน้องไปแล้วเอาซาดไปปูกันละปูเบิ้งเอาซาดไปดึงกันปะ พ่อตาจะเป็นไงแล้วกับปูแล้วกับเบิ้งเบิ้งนั่งจบแล้วก็พากันเมื่อโดนบอนัง่งเบิง้งเท่านี้ก็คือหัวเบิ้งเนี่ยโค้งเบิ้งดีส่งครับเลยมันตีนเรื่องของอมันเลยนะอันบางเทืีเพิ่อนจะที่ใต้เรื่องนะึงบางทีใต้ช่องเรื่องเนาะเขาโดนเกือบหัวอปวัดใต้ตอนแปดโนะมงครับประมาณคิดโมงถูกอหม,อมแล้วก็ เพื่อน,นจะมาแต่พุ่นแล้วกันเพื่อนจะไปไปมาๆกับมาแว่ลิ้มเหมือนเลยเพื่นจะเดิเพื่อจะมีเลขอะไรย้อนหน่อนั่งเออเจือกันแรกที่อัดท,ที่เบิ้งนั่งอะทุกคน,กคน <laughs> แล้วอันลมกันโดนไหมคฟได้ก่นอนลมกันเช่นกันละเพิ่นจะไปมามาเานี่ยแม่งกับประมาณนี้สองสามทียอนเนย <laughs> มาให้ได้กับเอมบางเที่อกับต้มไก่บางเที่อกับตะเกียนผู้ชายเพื่อนั่นเพื่อนเอาอันคือมากเนี่ยมาค่ากินะนะณ <c oughs> <c oughs> ะกินใบจะไม่ตะกียบขนาดจะแม่บม่ได้กนิ่นหรอจะเพื่อนเทศกิ่นเลยซื้อเ็ดเพื่อนก็ไม่ได้ยๆๆๆุ่งกักนอ่ะยี่ทางไปเทดอยู่งกลางเนะกินสุดมากแล้วก็แไปทอดตัวให้กับ สไปไปยันพา 5, 5, 5, okay? ไปพาอีากใช่ไหมไปมาาแบบติดปีช่องปีเลยจังมาอีก้จะพอไป,อปเขาเขาเกียยหนังสือมาห้าเธอหนึ่งไปช่องปีอ่ะเออไปชองปีไปชองปีเกี่ยหนังสือมาห้าเธอหนึ่งเกี่ยจุดไม้มาหาา้าเธอหนึ่งมาห้าว่าให้แม่ฮันทาเพิ่นแม่ก็ไม่ต้อบเลยก่อนอ่าเออบอกให้ทาว่าที่มาเอาเหอเราต้องขึ้นกลับมากรับ เพิ่นกลับมาแล้วพอดีแม่อันพอดเฮ็ดเฮ็ดนาเนาะเฮ hmm. ็ดนาแล้วอันพอดีแม่อันตื่นเภาแล้วคืนเลรามื่อนั้นแล้วพอ,อ,าาาาอมาเล้วก็ขมาข้ามานย่อมาว่าอันยังเ้าค่อยบอดแม่กังโมงนะแ,แม่กชาวบ้านค่อยข้ามแม่ค่อยก้อนขันแม่ค่อยเจอเอาค่อยจะเอาไอ้ตู <laughs> <laughs> ต้ก็เออเอาแต่เอาแล้วก็นแเอาเขาทำน,นิดเดียวบุรีบได้ ได้ลมกันมันยู่นไปมาห้าหสู้นะพ่ออะไรกี้ยบูมียแม่เนาะแล้วล้านอ่ะผูซี่อยางยากคือเอานี่แม่แม่ตู้กับพ่อตู้อะพ่อตู้แม่ตู้กับพอมือมพ่อตู้แม่ตู้กับพอมือเอาเน้อใช่ป่ะตอนนั้นอีแม่กับพ่วอีกคูน่นึงเสือเออแม่กันตอนที่ว่าพ่อปุยู่หันนั่นก็ไปห้ากันที่แม่กันนี้มีแล้วก็ คือว่านูกูบ่ากูราบหนูกูทนกมักแม่แม่กันมีความมัดแล้วก็ใหนท่านมามาพ่อแม่แม่ละล่ะตอมาข้อก็ให้เป็นเดือนสองเออเอออที่การเป็นเดือนสองแล้วพ่อท่านมาข้อแม่เขาเป็นเดือนหนึ่งแต่ก็มีแม่จันคำที่ว่าคันท่าเทียบไซมาสมัยนี้กับแม่จันลมซ่องคนเนาะ หลงพอ่อทั้งอูก,กับหลงผู้บ่าวอีกคูหนึ่งฮั้นแล้วพอ่อทั้งอูฮันกับมาแต่หลังจากที่ไปค้าขายเนี่ยละมาขอแม่ทั้งอูฮันเดือนหนึ่งละบู้บ่าผู้บ่าวนะที่มาขอแม่ทั้งอูเดือนสองละพอดีพ่อฮันมาขอก่อนแล้วแม่ก็เลยประตูก็ไม่ตัวตัดสินใจให้แม่ฮันเอาวันเ,เอาพ่อทัอ้งอูนี้เอาวันผู้ขอเดือนหนึ่งฮั้นแล้วก็ก็เลยได้พ่อจ้อย <laughs> ความฮักตะกี้มันโบมีโทรศัพท์มันโบมีอันเดี๋ยวคันโบ้ซ่องหน้ากันล้วมันบอกนันเนาะมันพูดได้จริงใจแลยกับผู้นั่งจูบกันและอีเม่ว่าเดี๋ยวอันผู้บ่าวเก้าวขั้นล่างจากอีเม่แต่งงานไปแล้วเอาอันไออีเม่เกิดลูกเขเราก็ยังมาห้อยู่เนี่ยผู้บ่าวเก้าวันแม่ได้ลูกคู่นี้นึงแล้ว ไอ้พวกไหนกันลุงตี้เออผู้ลุงตีนะ้เนาะและ้วถ้ามีมู่ออมีมูเพ่นแล้วถัาอันผู้บ้าแม่ถ้าเป็นมู่่องมังงงงนมู่่องทอนเพาลุงอี้เนาะละแม่เกิดอันลูกตายอันได้ซ่องเดือนก็อันนี้รอืมได้ซ่องเดือน้ะอันเพาลุงเ่าวก็อ้วนขึ้นมาเออมาแล้วก็มามาทัากมาท่ามก็ได้ปกติเลยคุณประธานได้เมีย่ตอนนั้นลาน แล้วก็ไปไ,ไปแล้วชื่ก็ามาแล้วแม่มาได้ลูกมาได้ลูกซ้ำเดือน,นแล,นล้วเพื่อนเพื่อนคดีเพื่อนมาเฮ็ดเดียอเไรทุกยู่บ้านเหรอจะขึ้นมาเซาอ่นเขาเห็นในแก่นตะกี้เลยเห็นเขาพูดอย่างนี้แล้วกผ่านไปอาบน้ำลูกเขาเป็นคน,นมักให้บุหินแมนะเดี๋ยซ้ำเดือนนึงแล้วคูณน,น้อยเมย์อาบน้ำผ่ันมาตะกี้ท่านน่นอยู่บ้านเหรอที่ลงไปอาบน้ำพาผู้ไหนอ่านอ่าสารอ่านสารเลยลูกทันไห้ลลูกทัน สคูดเห็นะแม่ต้องตุกขนอ,อ,อแม่น้องตุกแม่นังตุกแล้อุ้มลูกนั่ละไปห้าแม่มห้าแม่ละเพิ่นยูห่างเพิ่นกัดทูงสกูดอย่านี้นนอันนี้เปนลูกอันานางจัน,จน,นบ่อนหลค้าูดกับเลนมเพิ่นแล้วกับเบิ้งลูกนอ้นุีนที่สองอ ตอนนั้นก็เพื่อนหมเพิ่อนมาเจอกันแต่สมัยปีถันก็แล้วก็เจ็ดแล้วก็ม่เจอกันแล้วคือข้าช่องเปียนะเึื่อนนาขึ้นนาไม่รุืที่อุละเึือนนาสุดที้ความักเฉพาะเนี่ยทุกคนพอแต่ก้อนทั้งเฮตดอาซีพไล่อันได้พอวางให้สายขับเหื่อยย้่ง้ำของขับเมื่อยย้่นลำคล้อง ขับเหมืองี่น้ำงึมเป็นพ่อค้าขายแมกเกสบ้านแมกเกสเป็นแมกเกสซะหน้าพ,พ่พอค้ามาขามแทบแล้วก็ใส่หน,หน้าอีกเนาะแล้วก็นจะที่ก็ม่ไปนั่งเดี๋ยวพี่เห็นมันอ่ะคุณใหท่วไปเดี๋ยวมาลงเอืยที่อาชีพขับรถเนาะ <c oughs> เพระว่าเขาจ้อยเนี่ยพันาเรานิ้วซิกี่พีจะซีมหมดบ่มดเม <c oughs> มนาะอี่ังครับมันตุ้ยพดจุบอ่ะเ้องบอะไรแบืมันจุบออก <c oughs> มันตุ้ยใาเดี๋วบอ,อกเวลา มันเสยคนนะเี่เาช้ลงงมมาเดี๋ยวหละเอาตีนลงไปแล้วคือว่าที่ละ่ะไม่ตู้ันนี่นะชนนีันหูจัะเข้หิ่งหอยหูหูเลยหูหูมองดูตุ่น ตุนต mm ัวเยอะเลยเขาเพื hmm. ่อนเาไปเก็บไปเคเราไปเก็บอยู่ตรงไบ้านเขาใี่คล้วเราน้ำแควยมันนอคอนเข้ามาแล้วมันต็นหวัง้มัน้ไม่ป่อยเลยมันก็ยักมาห้าน้ำ ไม่เขาอยา่างนั่งเขาหมด,ดนะหนูห้างอ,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 อันข้าวหอนหูมาฮันยูบานทงองชี่เรีหนึเนี่ยบ้านทางชีดหนูเนี่ยไม่มีลนก โอ้มดห่อส oh. ้มกับมดก็อย่างห่อหนึ่ง คอสมนี้มันได้น้อยโผล่ปวดเสียบ้มันตุยลองลองบังอูจูบังได้ปะอู้หูได้เอาบังน้องอูจูบังเนาะได้นี่ด้อได้แท้คุณเกิดออกมืดเลยมันเข้าคอเดี๋ยวเลือกอีกก่อน คนจะว่าออกหมดเลยตัว <lok> นี้ซะที่เบิรงเด้อเดี๋ยวชิจูมให้เบิรงเด้อร์ชิจมให้เบิรงเด้อร์บ่ได้เหรออ๋อคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเด้อ ถ้าทุกคนกดไลค์ like, กดแชร์ share, กดซับสไครป์เป็นกำลังใจให้เด้อสรุปแล้วพ่อจันกับแม่จ้อยเจอกันครั้งแรกอยูโฮงนั่งเออแม่จันกับพ,พ่อใจว้าวพิดค่ะอซื้อพ่อซื้อแม่เองกับว้าวพีดไปแล้วบ้านนี้เป็น <c oughs> น้องอู้สลอสลาเฮงอ่ะเดี๋ยวนี้อ่ะขาวทามซื้อเอ็มลอยกับเออทามซื้อจะซอยกับเอ็มลอยให้ก็ได้ใหา่ให้ลูกค้าเอออ่ม สรุปแล้วพอจ้อยกับแม่จันเจอกันครั้งแรกแบบได้ลมกันแม่ยู่หงนั่งเลยทุกคนหงใส่นั่งแต่กี้อีพ่อเอานั่งมาซาหรืออีแม่ไปเบิ้งเอาพาบัดพาบัสออกคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเด้อพ่อทุกคนกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์เป็นกำลังใจให้เด้อบาย